สาธุไหว้พระเสร็จแล้วมื้อนี้เล่นอยู่ร้อยเอ็ด ให้ลูกหลานมันๆเด้อปีที่สอง มาลำบ้านอ้น หลังโรบินสันปีกายก็มาปีนี้ก็มาแต่ว่าย้ายหม้องซื่อๆ ปีนี้อยู่
ก่อน
หลังโรบินสันเลย
ก่อนเข้าไป
เอาปีกายเขาอยู่หม้องใด
ฟังทางพุ่น
เด้
อืม
ก็ละฟัง
อืม ความทางมาซื่อๆ
ล้ำจากไอ้ฟังแน่ก่อนล้ำก่อนแรกเนี่ยหมดปัดให้ล้ำเนี่ย
หือ หือ
เห็นบุหลันพี่สะใภ้ ใจบ่ซื่นสมบานดูอาการอารมณ์เงียบเฉยปานคนใบ้ ในพระทัยคงกัดกุมถูกโดนลุ่มลูกกับแม่
กลับบ่ต้องเน้นปานนั้นได้บ่ลูกกลับแม่
ลูกกับแม่
เออ
ในพระทัยคงกัดกุม
บ่ต้องกลับ
ในพระทัยคงกัดกุม ถูกโดนลุ่มลูกกับแม่
ในพระทัยคงกัด ในพระทัยคงในพระทัยคงกัดกุมถูกดนลุ่มลูกกับแม่
แบบผัดไทย
ในพระทัยคงกัดกุมถูกโดนลุ่มลูกกับแม่ เป็นจังใดก็ตามแต่
เป็นจังใดก็แล้วแต่เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องใดบ่เฮาบ่ต้องเน้นนะแบบลำให้มันไปเรื่อยๆ
เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน
เออ เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน
มันต้องได้ เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน
จังใดก็ตามแต่บ่ต้องใด
คือเฮาคันเฮาเน้นหลายมันสิโดดจากคำขึ้นที่เฮาลำปกติมา
มันต้องได้ ครับ
ไอ้ฟังมันเป็น ไอ้ยีคือกันยีกับเตรียมบอลสิลำคล้ายกันเลย
บอกมันและเด้
คือมันสิ เน้นมันบ่ลำไปเลยไปเลยคือ
แต่ยายหยีก็บอกมันรู้อยู่เด้มันยัง
เอาแบ่งท่อนให้มันดีแล้วก็อย่าเล่นกลางคำมาเล่นบัดหาง เป็นจังไดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน มันคันเฮาเล่นกลางนี่มันสิเป็นคือจั่งมันบ่ต่อเนื่องจั่งซี้แหม ขึ้นใหม่กันนะ
เห็นบุหลันพี่สะใภ้ ใจบ่ซื่นสมบานดูอาการอารมณ์เงียบ
ใจบ่ซื่นส้มบาน
ใจบ่
เฉย
ใจบ่ซื่นส้มบานส้มแหม
ซื่นส้มบานใจบ่ซื่นส้มบานดูอาการอารมณ์ดู
ใจบ่ซื่นสมบาน
แม่นหยังล่ะแม่
อาการอารมณ์เงียบเฉย
เอาหัวอ้ายบังหลอดไฟ
ปานคนใบ
เงียบเฉยปานคนใบ ใบนี่เฮาเล่นได้
ใบ
ใบ
เล่น
ต่อไปอีกนะ
มันมั่วไป
ลากอันสุดท้าย
ปานคนใบ ในพระทัยคงกัดกุม
ในพระไทยคงกัดกลุ่ม
ถูกโดนลุ่ม
ในพระทัยคงกัด
ในพระไทย
คงกัดกุม
กุมถูกเดินลุ่มลูกกับแม่
กับแม่
ในพระทัยคงกัดกุมถูกเดินลุ่มลูกกับแม่
คงกัดกุมถูกโดนลุ่มลูกกับแม่ เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน
เออมันสิต่อกันเด้นาย ลมเจ้าของหลายอยู่แล้วเสียงมันบ่ค่อยแหบพร้อมแต่ว่าเพียงแค่ว่าลำบ่ทันได้จังหวะ
เสียงมันบ่เหี่ยวดอกมีแต่
ไอ้พอเฮาเล่นเด้
ครับผม
คันเฮาบ่เล่นมันสิบ่ไหล
บ่ มันนอนแหมมันนอนออกไปมันหาออกเสียงท้องโลดค่ะมันนอนน่ะ
แม่ ฉากนั้น ฉากนั้นนอน
ในพระทัยคงกัดกุมถูกดน
โดนลุ่ม
ในพระทัยคงกัดกุมถูก
ลูกโดนลุ่มลูก
เดินลุ่มลูกกับแม่เป็นจังใดก็แล้วแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน
แม่
แม่นบ่ล่ะเป็นจังใดก็ตามเป็นจังใดก็แล้วแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้องย้าน หยัง
มันต้องได้
มันต้องได้
แม่นรับกรรม
แม่นรับกรรม
แม่นรับกรรม นี่นะ
ครับ
อิหยังก่อขึ้นก่อน
บอสติวติวพระเอกเจมส์บอนด์ครับ
ขึ้นต้นมาเลย
เห็นผู้หลันพี่สะใภ้
เห็นผู้หลันพี่สะใภ้ ใจบ่ซื่นส้มบานดูอาการอารมณ์เงียบเฉย
ปานคน
ปานคนใบ้
ปานคนใบเงียบเฉยปานคนใบ
บาย
ต้องอัดให้มัน
ในผาไทยคงกัดกลุ่มถูกโดนลุ่มเพราะ
คันบ่อัดมันลืมคือเก่าเพราะว่ามันในนั่นแล้ว
ลูกกับ
ลูกกับ
ยายเหกัน
ในผาไทยคงกัดกลุ่มถูกโดนลุ่มลูกกับแม
ยายเหเนี่ยบอกอยู่กับว่าแม่อัดมาให้ดี่นะพะนะ
เป็นจังใดก็ตามแต
บ่อยเฮาอัดเจ้าของเพิ่นบ่อั่นเพิ่นบ่มาอัดเอา
บ่ เป็นจังใดก็ตามแต่บ่ต้องกลัวบ่ต้อง
แทนที่สิมาอัดเอาเด้อ
ต้องยา
ย้าน นั่นเห็นบ่
ครับ
เฮาจะเป็นเห็นอยู่กลางทางนะเฮามาเล่นเสียงแบบสุดท้าย
ครับ
ก็นั่นอยู่ดอกเรื่องลำกับใครก็ตะกี้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้เก็บรายละเอียดให้ซื่อครับ